สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดึกสักนิดหนึ่งนะครับ เพิ่งเลิกงานแล้วก็เพิ่งจะมีเวลานะครับ ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์เนี่ยที่ผมเคย ทุกคลิปถ้าถ้าจะทำคลิปเกี่ยวกับน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ผมจะ แนะนำให้เพื่อนๆเข้าศูนย์นะ เข้าศูนย์ เพราะว่ามันจะได้ตรงเบอร์ เพราะว่าถ้ามันไม่ตรงเบอร์เนี่ยมันมันชอบมีปัญหานะครับ น้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยอยากทำคลิปว่าถ้ามาเปลี่ยนอู่ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ได้ได้ชมแล้วก็ตัดสินใจดูว่า ถ้ามาเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายหรือน้ำมันเกียร์เนี่ยอู่ข้างนอกเนี่ย ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมจะพูดถึงน้ำมันเฟืองท้ายนะ เพราะน้ำมันเกียร์ผมเพิ่งเปลี่ยนที่ศูนย์มารอบรอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้ว รอบนี้ก็เลยไม่อยากเข้าศูนย์ก็เลยอยากอยากมาทำคลิปนี่แหละ ให้เพื่อนๆดูว่าการตัดสินใจที่จะมาเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายอู่ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นยังไง ผมก็มาเปลี่ยนที่ ศูนย์บริการแห่งหนึ่งใกล้ๆบ้านนี่แหละ ศูนย์บริการ สีเหลืองๆที่อยู่ใน ในโลตัสนะครับ บ้านผมก็อยู่หลังโลตัสนี่เลยนะครับ ก็ตัดสินใจจะมาเปลี่ยนจริงๆมันครบรอบเดือนที่แล้วนะ ครบรอบที่จะเข้าศูนย์ แต่คือรถคันนี้หมดประกันแล้วนะ หมดประกันศูนย์แต่ว่ายังเข้าศูนย์ ยังเข้าศูนย์อยู่ตลอดนะครับ รอบที่แล้วเดือนที่แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็โทรมาแจ้งว่าถึงเวลาถึงรอบเข้าศูนย์แล้วให้รถเข้าไปตรวจเช็คบริการ แต่ผมก็เลยยังไม่ได้เข้าไปก็เลย เดือนนี้ก็เลย มาใช้บริการนี่แหละ ศูนย์บริการสีเหลืองๆในโลตัสนี่นะครับ เข้าไปก็ เดี๋ยวเพื่อนๆได้ฟังจบ เพื่อนๆก็อาจจะตัดสินใจว่าสิ่งที่ผมแนะนำให้ไปเข้าศูนย์ หรือ เปลี่ยนข้างนอกนี่มันจะเป็นยังไง นะครับ เข้ามานะผมเข้าผมใช้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ เพิ่งมีเวลาทำคลิป ก็เข้าไปถึงผมก็ พนักงานก็มารับรถ ผมก็แจ้งว่ามาเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายกับน้ำมันเครื่องนะครับ พนักงานก็ เอาเอกสารอะไรมาเขียนรายละเอียดนะครับ แล้วก็แจ้งว่าน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย ต้องรอมาหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าต้องไปสั่งที่ศูนย์ แต่ไม่รู้ศูนย์ไหนนะ ศูนย์ของของบริษัทเขาเองหรือว่าศูนย์ของ Nissan นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้สอบไม่ได้สอบถาม แต่ผมสอบถามว่า มีแน่นะนะครับ มีแน่นะอ่า พนักงานก็แจ้งว่ามีแต่ว่าต้องรอประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะไปเอาน้ำมันเครื่องนะครับเอ้ยเพื่อเพื่อที่จะไปเอาน้ำมันเกียร์นะครับ เฮ้ย <laughs> พูดผิดแล้วเพื่อที่จะไปเอาน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ก็เลย ผมก็เลยโอเคนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปด้วยนะครับพอมันถึงรอบ มันยังไม่ถึงจริงๆมันไม่ถึงหมื่นโลหรอกที่เปลี่ยนจากศูนย์มาแต่มันครบหกเดือนนะ คือจากที่เรารู้กันอยู่ว่าน้ำมัน เครื่องเนี่ย ถ้าเป็นศูนย์ Nissan เนี่ยเขา warranty หนึ่งหมื่นกิโลหรือว่าหกเดือนอันไหนถึงก่อนก็คือต้องต้องเข้าก่อนนะครับ ก็ยังไม่ถึงหมื่นหรอกแต่มันครบหกเดือนก็มาเปลี่ยนผม เลือกที่จะเปลี่ยนน้ำมันกึ่งสังเคราะห์นะเพราะว่าตอนนี้รถ จริงๆรถไม่ค่อยได้วิ่งแล้วนะครับเพราะว่าผมขับมอไซค์ มอไซค์ไปทำงานก็สลับกันคือมันไม่ได้วิ่งแบบ ไม่ได้วิ่งหนักเหมือนเมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนไม่มีมอไซค์นะครับเมื่อก่อนไม่อยากขับมอไซค์ด้วยนะกลัวนะครับ ก็ขับแต่รถยนต์นะครับทุกวันนี้ก็ มีแค่ออกทริปต่างจังหวัดต่างจังหวัดนั้นพา ลูกพาแฟนไปเที่ยวนะครับ ก็เลยใช้กึ่งสังเคราะห์นะครับ อ่ะลืมบอกไปผมให้เขา อ่าเช็คอ่าเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ให้ตรวจเช็คท่ออินเตอร์ที่มันรั่วฝั่งฝั่งฝั่งคนขับนี่แหละนะครับฝั่งคนขับ ก็ แจ้งน้องพนักงานว่าฝากเช็คให้หน่อยมันสามารถซ่อมหรือว่าต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ก็ก็น้องเขาก็เช็คตามรายการที่ผมบอกนะครับ น้ำมันไอ้ที่น้ำมันเฟืองท้ายจบไปแล้วนะ แล้วก็ที่คุยกันจบไปแล้วแล้วก็ ท่ออินเตอร์ก็คุยกันจบไปแล้วว่าเขาเช็คให้นะครับ มาถึงน้ำมันเครื่องนะครับ กึ่งสังเคราะห์ก็มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกผมเลือกโมบิลนะครับโมบิลซึ่ง ซึ่งราคาที่ ในโปรชัวที่น้องเขาพนักงานเอามาแนะนำ มันอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ ก็พอๆกับของศูนย์เลยพอๆกับของศูนย์กึ่งสังเคราะห์ของศูนย์เลยนะครับของศูนย์ Nissan นะครับ แต่น้องคิดราคามาแล้วนะครับยังไม่ได้รวมยังไม่คิดของน้ำมันเฟืองท้ายนะครับคิดแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำมันกับกับกองนะครับกองน้ำมันเครื่องดีดราคาออกมาเป็น สองพัน กว่าผมก็ตกใจนะครับ ทำไมมันดีดขึ้นสูงขนาดนั้นราคาน้ำมันเครื่องเราก็เห็นเห็นอยู่ คิดในใจโอ้โหกูมาเปลี่ยนข้างนอกเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่ามันจะถูกกว่าในศูนย์แล้วแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะนะครับ คือมันดีดขึ้นมา สองพัน กว่าก็เลยถามราคานี้กึ่งสังเคราะห์ใช่ไหมก็เลยไม่คือถามย้ำไปอีกนะเพราะว่าเรา ถ้าเราราคานี้มันต้องเป็นเป็นสังเคราะห์แท้แล้วนะครับน้องบอกว่าใช่พี่อันนี้ราคาประเมินก่อนนะครับเขาบอกว่าประเมินก่อนเดี๋ยวราคาจริงมันอาจจะไม่ใช่ตัวนี้ผมก็เลยแล้วทำไมมันมันดีดขึ้นมาสูงจังจาก อ่าหนึ่งพันประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับดีดขึ้นมา สองพัน นะครับสอง สองพันหรือเท่าไหร่เดี๋ยวผมผมมีบินอยู่แต่บินเนี้ยเขาพนักงานเขาคืนแล้วแหละแต่ผมถ่ายไว้อยู่เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ดูเนี่ย ตัวนี้นะครับ ดีดมาเท่านี้ อันนี้คือคิดแค่น้ำมันเครื่อง แล้วก็กรองนะครับ และสุดท้ายผมมารถ ส่งรถเสร็จผมก็กลับไปบ้านนะครับ เพราะบ้านผมก็อยู่ข้างหลังนี่เอง ใกล้ๆศูนย์บริการนี่แหละนะครับ พอหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทาง ศูนย์บริการโทรมานะครับ บอกว่าน้ำมันเฟืองท้าย ไม่มีครับ น้ำมันเฟืองท้ายไม่มี แนะนำให้ผมเข้าศูนย์ดีกว่า ศูนย์ Nissan ดีกว่านะครับ แล้วก็ ท่ออินเตอร์ ไม่สามารถที่จะซ่อมได้ แนะนำให้เข้าศูนย์ Nissan ดีกว่านะครับ ถึงตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะตัดสินใจแล้วว่า ควรจะเลือกเข้าที่ไหนนะครับ คือมันไม่จบ คือถ้าจริงๆเนี่ย ถ้าบอกว่าของไม่มีตั้งแต่แรกคือผมผมไม่ทำนะครับ ผมไม่เปลี่ยนทั้งทั้งน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ผมเข้าศูนย์ทีเดียวดีกว่า ศูนย์ Nissan ทีเดียวดีกว่านะครับ แต่ที่อยากเอามาลองก็คืออยากนี่แหละ มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่า เป็นยังไง อยากอยากรู้ว่าเวลาเขาเปลี่ยนมาเนี่ย เบอร์น้ำมันเกียร์เออเบอร์น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย มันจะตรงกับ ในคู่มือของรถ Navara NP สามร้อยหรือเปล่า คือ เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู เก้าสิบ ใช่ไหม ถ้าเป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าน้ำมันเกียร์เนี่ย เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู แปดสิบห้า ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ คือจำได้ ดับเบิลยู เก้า เก้าสิบ นี่แหละ น้ำมันเฟืองท้าย คืออยากรู้มันตรงกันไหมนะครับ เปลี่ยนแล้วมันจะมีปัญหาจริงๆหรือเปล่า ถ้าไม่เปลี่ยนในศูนย์ ถ้าถ้าสมมุติว่ามันไม่ตรงเบอร์นะครับ แล้วการรับผิดชอบเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็สรุปว่า น้ำมันเฟืองท้ายไม่มี แจ้งเราให้ไปเข้าศูนย์ Nissan เหมือนเดิมนะครับ ท่ออินเตอร์ก็ ซ่อมไม่ได้นะครับ ให้เราเข้าศูนย์เหมือนเดิมนะครับ นี่คือประสบการณ์มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่อาจจะ ศูนย์อื่นอาจจะไม่เป็นอย่างนี้นะ ศูนย์บริการอื่นอาจจะมีเพียบพร้อมไม่เป็นอย่างนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนได้นะครับ แต่คือเนี่ยครั้ง ไม่ใช่ครั้งแรกนะ รถจำรถเก๋งคันสีดำที่ผมเคยทำคลิปบ่อยๆไหม Nissan คูเป้สองประตูสามประตูนะผมก็เข้าศูนย์บริการนี่ตลอดเพราะมันใกล้บ้าน แล้วคันนี้ รอบก่อนหน้านู้นนะที่ผมเคยทำคลิปว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเบอร์สี่สิบก็มาก็มาเปลี่ยนที่นะ สังเคราะห์แท้นะ เปลี่ยนเบอร์สี่สิบแล้วรู้สึกว่ามัน รถมันมันมันหนืดมันอืดขึ้นแล้วผมก็กลับไปเปลี่ยนที่ศูนย์เป็นกึ่งสังเคราะห์เบอร์สามสิบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รอบนี้ก็ request ไปว่าเอาเบอร์สามสิบก็เปลี่ยนเบอร์สามสิบนะครับ แต่ สิ่งที่ ผิดหวังคือ น้ำมันเฟืองท้ายไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็มันก็ทำให้เราเสียเวลาใช่ไหม ถ้าเราเข้าศูนย์ทีเดียวมันจบเลย แต่ก็อย่างน้อยคือได้ประสบการณ์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนี่แหละ แต่ว่าอย่างหนึ่งคือ มันก็มีการรับประกันนะครับ การรับประกันศูนย์บริการวันนี้มันมีการรับประกันอยู่แล้วนะครับ นี่นะ ให้ดูนะ เห็นไหม ผมเพิ่งไปเปลี่ยนมาวันที่ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ เลขไมล์ก็แสนนิดๆนะครับ เขามีรับประกันนะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ก็ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมัน power หรือไส้กรองต่างๆ รับประกันคุณภาพสินค้า และการติดตั้ง สามสิบ วันนะครับ สามสิบ วัน หรือ ห้าพัน กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่ง อันไหนถึงก่อนนะครับ ถ้ามันมีปัญหา คิดว่ามีปัญหาเพราะ อุปกรณ์ คิดว่ามีปัญหาเพราะ สินค้าของของทางของทางศูนย์เขาก็เข้ามาภายในระยะรับประกันนี่แหละนะครับ แล้วก็มันก็มีการตรวจเช็ค ฟรีนะครับ ตรวจเช็คเรารถเราฟรีไม่ว่าจะเป็น กรองอากาศกรองแอร์นะครับ น้ำมันเบรก น้ำมันเบรกนะครับ น้ำหล่อเย็น ท่อน้ำนะครับ ระดับน้ำฉีดกระจก นะครับ กระจกหน้า สายพานต่างๆนะครับ ไฟ เลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้ายาง มีการกินยางอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ตรวจเช็ค ให้เราฟรีนะครับ โอเค ก็อ่ะ <laughs> เดี๋ยว สรุปก่อนนะครับ สรุปก่อน ไอ้ที่ ราคาน้ำมันเครื่องที่เขาดีดมาประมาณ สองพัน น่ะ สุดท้าย เหลือเบ็ดเสร็จเราจ่ายไป หนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ใกล้เคียงใกล้เคียงของศูนย์นะ ของศูนย์ถูกกว่านี้นิดนึงนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ กึ่งสังเคราะห์ของศูนย์ Nissan นะ พร้อมอ่าไส้กรองเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ พันสอง พันสาม เนี่ยแหละนะครับ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้เบ็ดเสร็จอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ดูรายการนะครับ น้ำมันเครื่อง โมบิลวันกึ่งสังเคราะห์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ หก ลิตรนะครับ หก ลิตรเติมเกลี้ยงนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า จริงๆอ่ะมัน ในคู่มือของเราถกเถียงกันอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่า ห้าจุดสาม บ้างนะครับ บางคนก็เติมหมดบ้าง ในศูนย์ก็เติมหมด บางครั้งไปเปลี่ยนก็เติมหมดนะครับ บางครั้งก็เหลือมานิดนึงนะครับ บางครั้งก็เติมประมาณ ห้า ลิตรครึ่ง บางครั้งก็เติมหมดทั้ง หก ลิตรนะครับ อันนี้ศูนย์นี้เขาก็ศูนย์บริการที่ใกล้บ้านเขาก็เติมหมดนะครับ หมดถังเลย หมดแกลลอนนะครับ หก ลิตร ราคานะครับ น้ำมันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท มันจะมีส่วนลดนะครับ ส่วนลด สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทนะนั้นนะครับ แล้วก็กรองน้ำมันเครื่อง สองร้อยหกสิบห้า บาท ส่วนลดไป แปด บาทนะครับ แล้วก็แหวนรองอ่าง สิบสี่ บาท ส่วนลดไป สี่สิบสอง สตางค์นะครับ ก็เบ็ดเสร็จรวม มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กึ่งสังเคราะห์นะครับ เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ยี่ห้อ โมบิลวันนะครับ ที่ศูนย์บริการใกล้บ้านนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็เพื่อนๆลองวิเคราะห์ดูนะครับ มัน กับศูนย์มันเป็นยังไง แล้วคิดว่า มันจบไหมนะครับ สุดท้ายผมก็ไม่จบนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปเข้าศูนย์เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เพราะมันแสนกิโลแล้ว เพราะว่ารอบที่แล้วผมเปลี่ยนประมาณ น่าจะสี่หมื่นกว่าเกือบห้าหมื่นนะครับ ตอนนี้มันแสนแสนนิดๆแล้วก็ถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว โอเคมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะเอารถเข้าไปแก้ท่ออินเตอร์แล้วนะครับ ที่ที่เคยบอกไว้ว่ามันมี อู่ในใจอยู่ที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แค่เปลี่ยนซีลทำความสะอาดนะครับ ข้างละ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วผมจะ ไปซ่อมแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็ไปล้าง ท่อรั่วไอดีล้างอ่า อี จี อาร์ นั่นแหละนะครับ อี จี อาร์ รถคันนี้ไม่ได้อุด อี จี อาร์ นะ จะไปดูว่าแสนโลเนี่ย เขม่าในท่อรั่วไอดีมันเยอะขนาดไหนนะครับ แล้วจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟัง โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ที่รับชมรับฟัง ก็ถือว่ามาพูดคุยกันนะครับ มาพูดคุยกัน เล่าประสบการณ์ให้ฟัง ขอบคุณครับ